สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกพิกุลแบบไม่ง่ายอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบประหยัดริบบิ้น มือใหม่ก็ทำได้นะ โดยริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ นี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู นะ เป็นกากเพชรใสเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกนะคะ ทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่ง ก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินพับลงมาด้านล่าง แล้วก็พับเอียงไปฝั่งด้านซ้ายมือ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน แล้วค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะกดลงไปนิดนึง จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานหลังเส้นนี้นะคะ ริบบิ้นเจาะมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความสวยงามอีกนิดนึง และแบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวอีกครั้งหนึ่งนะทั้งสี่เส้นนะคะ นี่นะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาดูด้านหน้าอีกนิดนึงจับกลีบให้เข้าที่อีกนิดนึงนะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะของลีลีจะตัดให้เสมอตรงฐานแบบนี้นะ นี่นะคะลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกพิกุลง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ